ไอ้นี่ได้มาจากอะไรเหรอฮะ เนี่ยได้มาจากไอ้เนี่ย ที่เรา ถ้าเกิดไม่ใช่เป็นแบบหมวกของผมมันก็จะมีให้เหลือ เนี่ยได้มาจากไอ้เนี่ยฮะ อะไรอะคริสอะไรอะเนี่ยเป็นไงวางอะเห็นไหม ได้แล้วฮะ กำไรงอกงามอะ ไอ้นั่นก็ต้องโถมที่ดินอีกยาวไกลเลยฮะ โถมเข้าไป ทำเงี้ยเลยฮะอ่ะ แล้วท่านก็ปุ๊บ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 กดที่ขวาแล้วฮะ นะฮะ เสร็จแล้วทำไงต่อฮะเสร็จแล้วเราก็จะทำกับวิธีการ ไอ้นี่ บลอดนะฮะที่แปลว่ากระดูกเฮ้ยหรือแปลแปลถูกป่ะช่างเถอะ เราเราจะได้มาจากตัว skeleton นะฮะ ก็คือตัวกระโหลกที่ชอบยิงธนูว่าป้องป้องป้องแป้งนะฮะ ให้เราเอา บอดมาอย่างเงี้ยเราก็จะได้นี่ฮะ บอด มันคือปุ๋ยอะ ปุ๋ยนี่สามารถใช้ นี่ได้ เอ้ย อ่านี่คือเห็ด สามารถใช้เป็นเห็ดได้ เปิบ
ทำอะไรอะเตอร์
ปรับไอ้อ้าไอ้โอ้ย
อัดวิดีโออีกแล้วเหรอ
อ๋อ
เดี๋ยวแม่เขาเขาก็ด่าให้อีกอ่ะ
เห็นปะเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่เป็นแบบเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง นะครับ ไม่ได้ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสาม ให้ตายก็ทำไม่ได้หรอกเฮ้อ อ่าเนี่ย เอ่อ อ๋อผมมีความคิดดีๆละ <laughs> พี่ลึกว่ะ
ตัวเอง
ผมขอนำเสนอบ้านเห็ด
เตอร์เต้นไปไหนอะเตอร์
<laughs> บ้านเห็ดพี่ลึกเว้ย กึกกือเลย
เจ๊ตองเจ๊ตองไหนดูสิ อะไรอะ
ดูบ้านเห็ดสิฮะ <laughs> พี่ลึกนะ แต่ที่ผมไม่ได้จะมาทำบ้านเห็ดนะฮะ แล้วไอเนี่ยไปปลูกไว้ตรงนี้
มามาเขาไปเที่ยวเซอร์ไพรส์มาเว้ย
กดคลิกขวา เห็นไหมฮะ
ไปไกลมากอ่ะไปเกาหลีไปญี่ปุ่นไปทุกที่เลย
มันจะเป็นการ ใส่ปุ๋ยลงไปอะ ชาวนาก็ต้องมีปุ๋ยคอกใช่ไหมฮะอ่าใน Minecraft ก็มีปุ๋ยเหมือนกันนะฮะ เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ พอเสร็จแล้วทำไงต่อฮะ ผมก็จะยังไม่ขอสาธิตนะเพราะว่าผมได้สาธิตไปแล้วฮะ ผมจะไปทำเออไอ ไอบ้านเห็ดนี่ก่อนนะฮะ <laughs> มันพิลึกดีน่ารักด้วย <laughs> พิลึกดี มันพิลึกดีฮะแล้วก็น่ารักด้วยฮะ
ที่ผับเหรอ
โอ้ยเสียงดัง โอ้ เพลงเมื่อกี้พี่ผมเปิด
เดี๋ยวแม่ก็ดูอีกอะเตอร์
อ่ะ เออสกอตวางตะเกียงไว้ก่อน
อีดูดี
อืม วางพัมกินไว้กัน โอเค เอาจะมืดแล้ว
เดินทำไรอ่ะ
วางประตู
โอ้ยไหนดูไหนดูดิ
โอ้ผิดผิด
อ๋อเดี๋ยวผมคิดออกแล้ว
ร้องเพลงเพราะมากอ่ะ
ตั้งใจให้ฝนตก
อ๋อที่แปลนะ
เฮ้ผมว่าไอ้นี่มันเกะกะนะ
เพลงอะไรวะ
อ่าผมทำอย่างนี้ดีกว่า
เพลงอะไรวะ
ทางเท้าละ แคสติ้งโฟร์เนี่ย
เอานะ อืม
อะไรทำไมมันเป็นภาษานี้เนี่ย
เสร็จแล้ว
เอาอ่ะ
ขอนอนก่อน อ่านี่ฮะ บ้านเห็ด นี่ก็คือบ้านเห็ดนะฮะ ที่สร้างโดยบังเอิญ
ต้องเราลงยัง
เออ เออ เสร็จแล้วฮะ บ้านเห็ด แต่ความจริงผมจะมาทำฟาร์มเนี่ย อ่ะ งั้นมาสาธิตฟาร์มคุณกันเลย กดเปิดสวิตช์ กูจอบ อุ้ย ผมแก้ไขมันได้แล้ว ยอดเลย โอ้โห ท่านผู้ชมฮะ ผมแก้ไขไม่ได้ฮะ เห็นไหมอ่ะ
โอ้ยเด็กหญิงนะ คอปเตอร์เติ้ลอะ
เอาละฮะ โอ้ย กูจอบฮะ กูจอบฮะ
อาจจะไปจ็อบนะไปจ็อบเหรอ
โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิด
ไอเจสี่สิบห้ายัง
ผมขอว่าถ้าเกิดสำหรับคลิปนี้
อีกห้านาที
ท่านผู้ชมใน ท่านผู้ชมที่ชอบนะฮะ ก็ขอช่วยกดไลค์หน่อยฮะ เออ ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีฮะ